เคยเห็นป้ายร้านอาหารต่างชาติที่ใช้ฟอนต์ภาษาไทยที่หน้าตาประมาณนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ จริงๆ พวกเราก็พอจะเดากันได้ว่าร้านไหนที่ใช้ฟอนต์เนี้ยเจ้าของไม่น่าใช่คนไทยแน่นอน เพราะมันดูผิดที่ผิดทางมากในสายตาคนไทย ไม่ว่าร้านตัวเองเนี่ยจะตกแต่งในสไตล์ไหน ก็จะต้องใช้ไอ้เจ้าฟอนต์ภาษาไทยหน้าตาจืดๆนี้ตลอด ฟอนต์เหล่านี้มีชื่อเรียกว่า tahoma กับลีลาวดี แต่ทำไมล่ะ ต้องเป็นฟอนต์พวกนี้ทำไมฟอนต์ tahoma และลีลาวดี ถึงฮิตในหมู่ต่างชาติ
Tahoma อยู่ไหน
ก่อนจะไปถึงคำตอบนั้นต้องขอปูพื้นเรื่องการออกแบบตัวอักษรนิดนึงครับ ศัพท์การออกแบบตัวอักษรเนี่ยเขาเรียกหน้าตาของตัวอักษรหนึ่งว่า typeface ซึ่งไอการออกแบบ typeface หนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันง่ายๆ แค่ขีดขีดเขียนเขียนตามสไตล์ต่างๆ ก็เสร็จแล้ว แต่จริงๆ แล้วมันมีองค์ประกอบอีกเยอะมากในการออกแบบที่จะให้มันสมบูรณ์ เช่น
ยาซีเล้งเดียซูหลิง
การจัดช่องไฟหน้ากว้างระหว่างบรรทัดให้เหมาะสม อย่างตัวอักษรไทยที่มีหางเนี่ย เช่นสอเสือ นักออกแบบก็ต้องมาคิดครับ ว่าจะให้หางของสอเนี่ยมันยาวมากน้อยแค่ไหนถึงจะไม่กวนสระที่อยู่บนตัวอักษร หรือว่าหางมันจะไปกวนอักษรอื่นๆในภาพรวม โดยที่ยังต้องคงสไตล์ที่เราอยากให้มันเป็นอีก ซึ่งระบบตัวอักษรของเราเนี่ยก็มีทำนองนี้อีกตั้งหลายตัวครับ แล้วก็ยังไม่นับสระที่สามารถเบิ้ลไปได้อีก สอง ชั้น เมื่อออกแบบการจัดวางระหว่างบรรทัดเรียบร้อย และจัดทำออกมาเป็นไฟล์เนี่ย เราถึงจะเรียก typeface นี้ว่าฟอนต์ครับ ซึ่งความสวยเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อีก ยุคนึงว่าสวย อีกยุคนึงอาจจะมองว่ามันเชยไปแล้ว หรือบางทีก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนั้นๆ โดยเฉพาะเรื่องสไตล์
แต่งตัวให้เหมือนผู้เหมือนคนหน่อยได้ป่ะ มึงดูที่แต่งตัวเหมือนชาวบ้านเขาไหม
ยกตัวอย่างเช่น อักษรอังกฤษครับ ฟอนต์ตัวนี้มีชื่อว่า Times New Roman และอีกตัวหนึ่ง ชื่อ Helvetica จะเห็นได้ว่า สอง ฟอนต์เนี่ยต่างกันตรงที่มี serif และไม่มี serif เร็วๆก็คือไอ้ไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยที่มันยื่นออกมาเนี่ยเราเรียกมันว่า serif หรือว่าเชิงหรือว่าตีนครับ ดังนั้นถ้าตัวไหนไม่มี serif เนี่ยเราจะเรียกรวมๆกันว่าฟอนต์ตระกูล sans serif โอเค เราจะเห็นได้ว่าในความรู้สึกตัวฟอนต์ Helvetica เนี่ยมันจะดู modern ร่วมสมัยกว่า ในขณะที่ Times New Roman เนี่ยเราจะรู้สึกถึงช่วงเวลาเฉพาะของมัน ซึ่งมันจะดูเก่าแก่ดูคลาสสิก เพราะ serif เนี่ยมันมีต้นทางมาจากอักษรในสมัยโรมันเลยครับ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบนั้นได้ แต่ถ้าจะใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันก็ดูเท่ดูน่าเชื่อถือได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ดูเชยได้อย่างเดียว ส่วนเจ้าฟอนต์ Helvetica เนี่ยก็เป็นตำนานมีอิทธิพลให้กับอีกหลาย ๆ ฟอนต์ในปัจจุบัน รวมถึงตัวอักษรไทยด้วย แต่ใน detail เรื่องนี้ผมว่ามันต้องเป็นอีกตอนหนึ่งเดี๋ยว Tahoma เราจะเหงาเปล่าๆ ตั้งใจจะเล่าให้เห็นครับว่าสไตล์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบท อย่างอักษรอังกฤษเมื่อตะกี้เรา get ได้ว่าอะไรเก่าอะไร modern ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเข้าใจหรือคุ้นเคยบริบทวัฒนธรรมของภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราไปดูอักษรของชาติอื่น เช่น เนี่ย หลายคนอาจจะแยกไม่ออกครับ ว่าสไตล์แต่ละฟอนต์เนี่ยมันจะสื่ออะไร มันต่างกันยังไงทั้งสองอันเนี่ย ตัวผมเองก็แยกไม่ออก สรุปได้ว่าความเข้าใจในสไตล์ของแต่ละฟอนต์ในแต่ละภาษาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจว่าทำภาษาของคนคนนั้นด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกครับ ที่เหล่าต่างชาติจะมองอักษรไทยไม่ออกว่าสไตล์ไหนเหมาะกับร้านค้าแบบไหน ทีนี้ที่วุ่นวายกว่านั้นก็คือว่าอักษรไทยมีเอกลักษณ์หนึ่งครับ คือเป็นตัวอักษรที่มีหัวครับ ไอ้เจ้ากลมๆตามมุมของตัวอักษรนี่แหละครับ ในแบบแผนอักษรไทย หัวเป็นหนึ่งในตัวกำหนด ให้เราแยกได้ระหว่างพอสำเภากับถอถุง หรือดอเด็ก หรือคอควายนะเราแยกออกเพราะว่าหัวมันหันขวาหันซ้ายต่างกันถูกไหมครับ แต่เมื่ออิทธิพลของ Helvetica เนี่ยหรือฟอนต์ตระกูล sans serif เข้ามาปุ๊บ นักออกแบบฟอนต์ไทยก็ทดลอง ลดรูปหัวลง เหลือเพียงแค่ขีดเล็กๆน้อยๆหันเข้าหันออก จนเกิดฟอนต์ที่สวยงามอย่างมานพติก้าหรือกิติธาดา ซึ่งคนไทยเราที่อยู่กับตัวอักษรไทยมาทั้งชีวิต ก็คงแยกคอควายกับดอเด็กได้ไม่ยากใช่ไหมครับ ถึงแม้มันจะแบบเล็กๆน้อยๆแต่เราจำได้ แต่ต่างชาติเนี่ยเขาแยกยากครับ นั่นเป็นเหตุผลแรกที่ทำไม tahoma และลีลาวดีถึงฮิต เพราะว่ามันมีหัวที่ใหญ่ชัดเจน คนรู้อักษรไทยมาไม่นานเนี่ยจะอ่านออกง่าย วกเข้าประเด็นได้สวยนะ ถ้าสังเกตส่วนใหญ่ร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยจะใช้ tahoma ครับ ในขณะที่ร้านอาหารจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ลีลาวดี จริงๆ ฟอนต์ทั้งคู่เนี่ยประวัติใกล้เคียงกันมาก หน้าตาก็คล้ายกัน แต่เพียงแต่ว่าลีลาวดีเนี่ยมันเกิดช้ากว่า ไอ้ธุรกิจจีนเข้ามาทีหลังก็เลยใช้กันเยอะกว่า แต่วันนี้ผมจะขอเล่าเฉพาะ tahoma ไปเลยแล้วกันนะครับ เจ้าฟอนต์ tahoma ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยเป็นฟอนต์พื้นฐานที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows หรือ Default System Font สร้างโดย Microsoft คือโดยสรุปคนทั้งโลกเนี่ยจะมีไอ้ฟอนต์เนี่ยติดไว้ในคอมของทุกคนครับ ยุคนั้นความละเอียดหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้คมชัดมาก tahoma ถึงออกแบบมาให้แม้แสดงในหน้าจอที่ความละเอียดต่ำมากๆเนี่ยเราก็ยังอ่านออกได้ และมันถูกใช้ในตามคำสั่งเมนูภาษาไทยต่างๆ เช่นบรรดากล่องเมนูในหน้าจอคอม ถ้าคุณนึกออกมันจะเป็นไอตัวกล่องขนาดเล็กๆ แล้วมีคำสั่งตกลงหรือยกเลิกอะไรประมาณนี้ครับ พูดง่ายๆคือมันถูกออกแบบมาให้อ่านออกในพื้นที่ที่เล็กมากๆ และมีความละเอียดที่ไม่จำเป็นจะต้องคมชัด ซึ่งการแก้ปัญหาของการออกแบบนี้ก็คือเน้นไปที่หัวและเส้นเด่นๆของอักษรนั้น เพื่อพอดูแวบเดียวปุ๊บก็รู้เลยว่านี่คือตัวอะไร ซึ่งจุดเด่นนี้นี่เองที่ทำให้อ่านง่ายมากสำหรับชาวต่างชาติที่ยังไม่แม่นภาษาไทยนั่นเอง ดังนั้นการเข้าถึงง่ายและการอ่านง่ายจึงเป็นเหตุผลหลักที่ตัวอักษรนี้ฮิตในหมู่ต่างชาติ และด้วยไม่เชี่ยวชาญในภาษาไทยมากนัก ก็เลยไม่เข้าใจบริบทของสไตล์ เหมือนที่ผมเนี่ยก็ไม่เข้าใจบริบทของตัวอักษรจีนเมื่อหลายนาทีที่แล้ว
ถูกแล้วครับ เพราะไม่ต้อง เข้าใจ ไม่ต้องรู้ครับ จบครับ เห็นไหมอันนี้มาเต็มนะ
ซึ่งในมุมของเราเนี่ยที่เราเข้าใจบริบทของภาษาไทย พอต่างชาติเหล่านั้นใช้ tahoma และลีลาวดี ที่ออกแบบมาให้ใช้ในพื้นที่เล็กโดยเฉพาะ พอขยายเอามาทำป้ายขนาดใหญ่ให้คนเห็นชัดๆเนี่ยมันก็เลยดูเหลื่อมๆไม่ค่อยพอดีพอดีขาดขาดเกินเกินผิดสไตล์ผิดบริบท เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแปลกนี่ยังไม่นับที่เขาเขียนผิดอีกนะครับ
ผลไม้สดคู่กับชาชั้นดอ เมนูแนะนำ วัตถุดิบทุกอย่างขีดละ สี่สิบห้า
แต่ไปไปมาฟอนต์ทรงเนี้ยดันกลายเป็นตัวแทนอักษรไทยไปในสายตาของชาวต่างชาติ เรียกว่าภาษาไทยเนี่ยมันต้องหน้าตาแบบนี้แหละ ขนาดที่ว่าในแบบเรียนภาษาไทยของชาวต่างชาติบางเล่มเนี่ยก็ใช้ฟอนต์พวกนี้ให้ร่ำเรียนกัน ซึ่งมันก็อาจจะขัดใจเจ้าของภาษาอย่างเราๆนะครับ แต่ซูซาน่าลิโค นักออกแบบอักษรเนี่ยเคยได้กล่าวไว้ว่า people read best what they read most แปลว่าผู้คนจะอ่านได้ดีด้วยแบบตัวอักษรที่คุ้นตาที่สุด ดังนั้นสำหรับชาวต่างชาติแล้ว เจ้าฟอนต์ที่ขัดหูขัดตาตัวเนี้ยอาจจะเป็นฟอนต์ที่ทำให้เขาเข้าใจภาษาไทยดีที่สุดก็ได้ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไร อยากให้ฟอนต์ไหนเป็นตัวแทนอักษรไทยมากกว่า หรืออยากให้เล่าเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ